ไม่ใส่ลูกปืน <laughs> นักแม่นปืนมันยิงแบบไม่ใส่ลูกปืนนะเพื่อนๆหลบหลังต้นไม้ได้ไหม หลบหลังต้นไม้ก่อนเร็ว อารมณ์ในพงหญ้าเหรอลูก
สวัสดีครับ
สวัสดีครับตอนนี้น้องแผ่นดินก็อยู่
มีปืนกับไดโนเสาร์
อ๋อมีปืนกับไดโนเสาร์นะครับมาถ่ายกันว่าน้องแผ่นดินจะมาทำอะไรนะครับตอนนี้น้องแผ่นดินอยู่ที่สนามกีฬาภูติอนันต์2นะครับ
มันต้องอันนี้กด
ต้องกดก่อนนะครับวันนี้คุณพ่อก็มีภารกิจให้น้องแผ่นดินทำนะครับ เป็นอะไรลูกมาน้องแผ่นดินก็จะมาเล่นล่าสัตว์ใช่ไหมครับ
ใช่หนูมี
อ้าวน้องแผ่นดินไหนโชว์ปืนเพื่อนๆสิ มีปืนกับในมืออีกข้างนึงมีอะไรลูกไดโนเสาร์นะครับน้องแผ่นดินก็จะมาเล่น
มีไฮเซราคอปด้วย
อ๋อมีไหนไซเทราท็อป
นี่
ครับไหนน้องแผ่นดินโชว์สิน้องแผ่นดินจะล่าอะไรบ้างวันนี้นะ
ไทรเซราทอปส์เหรอลูก
ล่าสัตว์ไดโนเสาร์
ล่าไดโนเสาร์ไหนมีตัวอะไรบ้างเอาวางลงให้เพื่อนๆดูสิ เอาวางลงก่อน
มีตัวกองกิ่ง
ไหนตัวไหน รู้น้องแผ่นดินรู้จักตัวไหนบ้างลูก
นี่ รู้จักตัวนี้หนูก็ดูกลางที่มันหนูไปสวนไดโนเสาร์
อ๋อไปสวนไดโนเสาร์มาเหรอลูกไหนไทรเซราทอปตัวไหน
นี่ตัวนี้ครับ
โชว์เพื่อนๆโชว์เพื่อนๆยกโชว์เพื่อนๆดีนี่ไทรเซราทอป
นี่ตัวอะไรคะ
อันนี้พ่อก็ไม่รู้เหมือนกัน
ตัวอะไร
ตัวอะไรถามเพื่อนๆสิตัวอะไรเอ่ย
ตัวอะไรเอ่ย
ใครรู้ก็คอมเมนต์บอกน้องแผ่นดินด้วยนะคะว่าชื่อตัวอะไรเอ่ย
ชื่อตัวอะไรชื่อตัวที่ไม่มีเขา
อ๋อมันมีเขาด้วยใช่ไหมลูก
ใช่ครับชื่อตัวมันมีเขา
ชื่อตัวมีเขา เดี๋ยวน้องแผ่นดินก็จะเอาไดโนเสาร์ไปวางประจำที่นะครับ
ตัวนี้มันยืน
ตัวนี้มันยืนนะครับเดี๋ยวคุณพ่อก็จะพาน้องแผ่นดินเอาไดโนเสาร์ไปวางประจำที่แล้วก็
เอาที่มันเป็นเชือก
จะพาน้องแผ่นดินไปออกล่าไดโนเสาร์4ตัวนี้กันนะครับไปกันเลยตอนนี้นะครับนักล่าไดโนเสาร์แผ่นดินก็พร้อมที่จะออกปฏิบัติการแล้วใช่ไหมครับ
เอาจะไปอันนี้
น้องแผ่นดินโชว์ปืนเพื่อนๆหน่อยเร็ว
นี่
นี่ไหนลูกปืนไหนลูกปืนสีอะไร
สีส้ม
ลูกปืนสีส้มใช่ไหมลูก
ภาษาอังกฤษ คือ orange
สี orange
เห็นไหมจะเอาไปจุดตรงไหน
น้องแผ่นดินรอพ่อก่อนครับน้องแผ่นดินเดินตามพ่อนะ
คะ
ตอนนี้น้องแผ่นดินก็ออกล่าไดโนเสาร์แล้วนะเพื่อนๆน้องแผ่นดินย่องก่อนย่องยังไง
นี่อยู่นี่
ย่องยังไงไหนชักปืนหรือยังชักปืนหรือยัง น้องแผ่นดินชักปืนหรือยัง
จะจ่อยยิง
เห็นน้องแผ่นดินใส่ลูกปืนแล้วลูก
มันอยู่ลูกปืนแผ่นดิน อยู่อันข้างนี้อยู่ไหน
น้องแผ่นดินใส่ปลายปืนไว้แล้วลูก ใส่แล้วยัง ใส่แล้วเตรียมตัวยิงเร็ว
มีไหม
เอาสี orange ยิงครับ น้องแผ่นดินก็จะไปยิงไดโนเสาร์นะเพื่อนๆ ไปยิงโดนแล้วเอายิงอีกนัดหนึ่งเร็วเอายิงอีกนัดหนึ่งชักยิงก่อนชักปืนก่อน ปังโดนเต็มเลยไดโนเสาร์หงายหลังเลยเพื่อนๆเอาน้องแผ่นดินเก็บไดโนเสาร์มาด้วยลูก ตัวนี้ชื่ออะไรนะ
ชื่อยงห้า
อะไรนะลูก
ชื่อยงห้า
ชื่อยงห้ามาจากไหนยงห้านะ
มัน
เอาวางไว้เอาวางไว้กลางทางเดี๋ยวน้องแผ่นดินจะเดินมาเก็บเอาวางไว้กลางทางก่อน
ไปหาตัว
เอาชักปืนไว้ชักปืนไว้จะเจอไดโนเสาร์อีกแล้ว ไดโนเสาร์อยู่ตรงไหนอีก ไดโนเสาร์อยู่ตรงไหนอีก เอาน้องแผ่นดินเดิน เดินเลยหรือเปล่า
เห็นไหม
ตัวนู้นอยู่ไหนอะ
ตรงนี้นะ
ตรงนี้เหรอลูก โอ้ตัวนี้มันทำอะไรอยู่ลูก
ตัวนี้หนูไม่ตัวนี้จนจะตก
มันจะตกแล้วใช่ไหมลูก
ใช่มันหนูต้องหยิบเอามันจะตกน้ำหนูไม่ยิง
อ๋อมันจะตกน้ำหนูไม่ยิงน้องแผ่นดินบอกว่าเดี๋ยวมันจะตกน้ำนะเพื่อนๆเดี๋ยวลูกกระสุนตกน้ำน้องแผ่นดินจะหยิบเอานะครับ เอาวางไว้ก่อนเร็ว เอาไปวางไว้น้องแผ่นดินวิ่งไปวางแล้วนะเพื่อนๆน้องแผ่นดิน เอาปืนลั่นน้องแผ่นดินปืนลั่น ชักปืนเร็วชักปืนก่อน น้องแผ่นดินชักปืนก่อนเร็ว ชักหรือยัง ยังไม่ได้ชักเลย ใส่ชักปืนกดแล้วใส่ลูกกระสุนเลยลูกกดแล้วใส่ลูกกระสุนก่อนกดก่อนลูก น้องแผ่นดินกดแล้วนะครับเพื่อนๆใส่ลูกกระสุนแล้ว น้องแผ่นดินในตัวนี้ทำไมมันยืนอยู่อย่างนี้ล่ะลูก ทำไมน้องแผ่นดินไม่เห็นมันเลย
นี่หนูเข้าไปในป่า
ยิงเลยปังอ๋อลูกกระสุนกระเด็นเลย
มันตายแล้ว
มันตายแล้วใช่ไหมลูกนักล่าไดโนเสาร์แผ่นดินนะเพื่อนๆ เอาไปวางกับเพื่อนๆมันเร็ว
วันนี้หนูไม่ใส่หมวกวันนี้
อ๋อวันนี้หนูไม่ใส่หมวกใช่ไหมครับวันนี้อากาศไม่ร้อนน้องแผ่นดินไม่ใส่หมวกนะเพื่อนๆน้องแผ่นดินก็ออกมาเล่นนะครับวันนี้คุณพ่อพามาเล่น ล่าไดโนเสาร์
ไดโนเสาร์ตัวหนึ่งอยู่ไหน
น้องแผ่นดินจำได้ไหมอยู่ตรงไหน จำได้ไหมเดินย่องสิเดินย่องหาสิ ย่องย่องหา ซ่อนแอบเราซ่อนยังไงซ่อนยังไงเดี๋ยวไดโนเสาร์เจอ หลบหลังต้นไม้ได้ไหม หลบหลังต้นไม้ก่อนเร็ว หลบในพุ่มหญ้าเหรอลูก
อยู่นั่นนะ
อยู่ตรงไหน น้องแผ่นดินตามคุณพ่อมาเร็ว ย่องไปย่องอย่าเดินเร็วย่องย่องไว้
ไม่มี ทางอ่ะ
มันไม่มีเลยเหรอลูกเดินไปอีกสิ ตัวนี้น้องแผ่นดินต้องรู้จักมันแน่เลย มันมีสามเขาเขาเรียกว่าอะไรลูก
ไอเซราคอป
ไตรเซราทอปส์ลูก
ลูกหนึ่งอยู่ไหน ลูกหนึ่ง
ลูกหนึ่งอยู่ตรง
นี่อยู่นี่
อยู่นี่เอาชักปืนหรือยังชักปืนก่อน ชักปืนเร็วน้องแผ่นดินชักปืนเลย
หนูไม่จับมันจะตกน้ำหนูไม่ยิงมันจะตกน้ำตัวหนึ่ง
น้องแผ่นดินเป็น นักล่าไดโนเสาร์ที่ใจดีนะครับไม่ยิงไดโนเสาร์เลยน้องแผ่นดินจะจับเอาเดี๋ยวมันตกน้ำนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่า น้องแผ่นดินจะยิงปืนแม่นนะครับคุณพ่อจะให้น้องแผ่นดินซ้อมยิงปืนกันนะครับ ไปแล้วนะครับน้องแผ่นดิน
ไดโนเสาร์มันอยู่ตัวหนึ่ง
อ้าวอยู่ตัวหนึ่งมันครบแล้วไม่ใช่เหรอลูก มันมีกี่ตัวนับสิ
1 2 3 4 5
นับใหม่สินับโชว์เพื่อนๆสินับโชว์เพื่อนๆกันนะ
1 2 3 4
มีกี่ตัว4ตัว มีตั้ง4ตัวใช่ไหมครับยกถูกไหม
ใช่ค่ะ
มี4ตัวเลย
หนูมีได้มาจากที่นู่น
ครูฝึกน่านน้ำเอาอุปกรณ์มาให้พี่แผ่นดินซ้อมยิงปืนแล้วนะครับ
เอาอันนี้เหรอ
เอาให้มาพี่แผ่นดินมาซ้อมยิงปืนเหรอนะครับน้องน่านน้ำครับ จ๋อ
ในป่า
น้องน่านน้ำก็มาเล่นด้วยนะครับ
เสาตัวใหญ่หนูมันไดโนเสาร์ตัวใหญ่ไม่ตายหนูต้องควมเอาใช่หนูต้องควมตัวสีแบล็กเอา
อ๋อต้องทำอะไรเอาแล้วลูก
ต้องควมสีแบล็ก
อ๋อต้องคว่ำมันเหรอลูก เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าน้องแผ่นดินจะซ้อมยิงปืนยังไงนะครับคุณพ่อจะให้น้องแผ่นดินซ้อมยิงปืนนะครับไปดูกันเลยครับตอนนี้คุณพ่อก็เตรียมเป้าไว้ให้น้องแผ่นดินแล้วเป็นไดโนเสาร์4ตัวนะครับน้องแผ่นดินก็เตรียมชักปืนที่จะยิงแล้วนะครับอันนี้คุณพ่อ ให้ยิงล่าอย่าพึ่งครับน้องแผ่นดินครับให้คุณพ่อบอกเพื่อนๆก่อน น้องแผ่นดินตอนล่าแม่ละยิงนะครับตอนนี้ก็เลยคุณพ่อ จับมาได้ก็จะมายิงตรงนี้เลยน้องแผ่นดินเริ่มยิงเลยครับยิงตัวแรกปังโดนเต็มๆเลย ยิงตัวที่สองตัวที่สองยังไงลูก
ตัวที่สองไทรเซราทอป
ตัวที่สองเป็นไทรเซราทอปนะครับ น้องแผ่นดินยิงยิงยิง จ่อยิงเลย
หนูไม่ได้จ่อยิง
อีกตัวหนึ่งเร็ว
ไม่ได้จ่อยิง
ไม่ได้จ่อยิงหรือเขาเรียกว่ายิงยังไงครับ
ยิงแบ่ง
ยิงแบ่ง
ยิงการ
กดได้ไหมกดไปเร็ว
กดไม่ได้
คุณพ่อซ่อมให้มา เราต้องแผ่นดินเอาปืนมาให้คุณพ่อซ่อมก่อนนะครับ ไปเร็ว ไปยิงต่อเลยครับน้องแผ่นดินเอาปืนมาให้คุณพ่อซ่อมให้ น้องแผ่นดินยิงตัวที่3แล้วโอ้เต็มเต็มหัวมันเลยลูก โอ้เก่งจังเลยนะวิ่งมาเก็บลูกปืนเองนะครับเพื่อนๆน้องแผ่นดิน
ตัวที่สอง
ตัวที่3แล้วลูกตัวที่4หรือเปล่าตัวสุดท้ายเนี่ย หนูไม่ใส่ลูกปืนเหรอลูก ไม่ใส่ลูกปืน <laughs> นักแม่นปืนมันยิงแบบไม่ใส่ลูกปืนนะเพื่อนๆ ใส่ลูกปืนก่อนเร็ว ยิงปังโอ้กระเด็นมาโดนคุณพ่อเลย
จีโต้เจ็บไหม
เฮ้ยไม่เจ็บเลยลูก
พ่อโดนปืนเจ็บไหม
ไม่เจ็บครับ
หนูสติกเกอร์มันติดให้
น้องแผ่นดินจะเอาสติกเกอร์ติดแผลมาติดให้คุณพ่อใช่ไหมครับ
สติกเกอร์อยู่ไหน
สติกเกอร์ไม่มีเข้าไปแวะซื้อลูก เข้าไปแวะซื้อนะครับร้านยานะครับ น้องแผ่นดินไปยืนตรงนู้นก่อนเลยลูก ไปยืนตรงนู้นก่อน ตอนนี้น้องแผ่นดินก็ล่าไดโนเสาร์ครบทั้ง4ตัวแล้วก็มาซ้อมยิงเลยนะครับเพื่อนๆน้องแผ่นดิน เห็นไหมตัวนั้นมันไม่ตายเลยลูกตัวสุดท้ายมันไม่ตาย โอ้ยมันไม่ตายอีกลูกมันยังยืนอยู่เลย ยิงไวเร็วยิงไวเร็ว
ทีนี้มันขยับหน้าไปดู
มัน
ป่า มันขยับหน้าไปดูป่า
โอ้ตายแล้วจับยิงเลยใช่ไหมครับ
ใช่
น้องแผ่นดิน
มันเห็นป่า
มันเห็นป่าใช่ไหมลูก
มันอยู่ตรงนู้นก็มี
อ๋ออยู่ตรงนู้นก็มีนะครับ
ที่หนูไปออกกำลังกาย
อ๋อที่น้องแผ่นดินมาออกกำลังกายค่ะ น้องแผ่นดินมาบ๊ายบายเพื่อนๆก่อนเร็วทีเนี้ย
บ๊ายบายอยากไปเล่นเครื่องบินต่อ
อ๋อน้องแผ่นดินบ๊ายบายเพื่อนๆแล้วนะครับน้องแผ่นดินขอตัวไปเล่นเครื่องบินต่อเอาฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องแผ่นดินด้วยน้องแผ่นดินกดเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมยังไง very good ยังไง very good ให้เพื่อนๆหน่อยเร็ว ทำยังไง very good สองมือ very good อันนั้นทำอะไร ทำโอเคเหรอลูก
โอเค
เอ๊ทำโอเค ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าคร
เอาไปใส่
ั บ